นะครับ
ค่ะสำหรับเขตหนองแขมนะคะก็ได้ร่วมกันจัดนะคะประเพณีที่ดีๆแบบนี้นะคะต่อเนื่องกันอย่างทุกทุกปีมาแล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันนะคะที่เราได้เห็นภาพของความร่วมไม้ร่วมมือนะคะในการทำนุสืบสานบำรุงพระพุทธศาสนานะคะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดนะคะประเพณีแห่เทียนพรรษาเก้าวัดของเขตหนองแขมประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะดิฉันดรกนพรสิทธิประสงค์นะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะแล้วก็คุณบรรพตการภักดีนะคะจากสภาวัฒนธรรมเขตหนองแขมนะคะร่วมเป็นพิธีกรร่วมด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะจะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราชาวหนองแขมนะคะท่านผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะคะท่านผอ.มณีวันนะคะวันนี้ได้มาพร้อมกับท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะคะณบริเวณพิธีตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ในโอกาสนี้นะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะสำหรับชาวหนองแขมนะคะก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตหนองแขมท่านผอ.มณีวรรณศรีสวัสดิ์นะคะได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดพิธีนะคะแห่เทียนพรรษาเก้าวัดเขตหนองแขมค่ะและขอกราบเรียนเชิญท่านดรอรพันธ์สินประสงค์ประธานสภาวัฒนธรรมเขตหนองแขมได้กรุณากล่าวรายงานแก่ท่านประธานค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน นางมณีวรรณศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการเขตหนองแขม ดิฉัน ดรอรพรรณ สินประสงค์ ประธานสภาวัฒนธรรมเขตหนองแขม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาเก้าวัดในวันนี้ สภาวัฒนธรรมเขตหนองแขมและสำนักงานเขตหนองแขมตระหนักถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรม ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรม ที่ทรงคุณค่าแก่การรักษา เป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่กับท้องถิ่นตลอดไป จึงผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เขตหนองแขม ทั้งหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษา ชุมชน และประชาชน ร่วมกันจัดงานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและศาสนา การถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้ได้กำหนดถวายเทียนพรรษาที่วัดอุดมรังสีเป็นวัดแรก ก่อนจะเคลื่อนขบวน ไปถวาย วัด เทียนพรรษาที่ยังอื่นๆตามลำดับ จึงจัดพิธีเปิดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาเก้าวัดเพื่อเป็นสิริมงคลในกิจกรรมแห่เทียนพรรษาในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี สภาวัฒนธรรมเขตหนองแขมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ จึงขอเรียนเชิญ ท่านมณีวรรณศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการเขตหนองแขม กล่าวเปิดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาเก้าวัด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านดรอรพันธ์ สินประสงค์ ประธานสภาวัฒนธรรมเขตหนองแขม ท่านชัยวัฒน์พัฒนาเจริญ ท่านกฤษณะพฤกษวรรณ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต ท่านคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมเขตหนองแขม ท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นประธานเปิดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาถวายเก้าวัดประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ รู้สึกได้เห็นถึงความเข้มแข็งความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของสภาวัฒนธรรมเขตหนองแขม สำนักงานเขตหนองแขม รวมไปถึงทุกภาคส่วนในพื้นที่เขตหนองแขม ร่วมกันจัดกิจกรรมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ซึ่งสอดคล้องกับการ พัฒนากรุงเทพมหานคร ตามแผนพัฒนากรุงเทพมหานครระยะ ยี่สิบ ปี ประเด็นวิสัยทัศน์มหานครสำหรับทุกคน ให้เป็นมหานครที่โดดเด่นในเชิงวัฒนธรรม ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้และสืบทอดวัฒนธรรม อันเป็นอัตลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร กิจกรรมแห่เทียนพรรษาถวายเก้าวัด เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นกิจกรรมทางศาสนาที่สมควรส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้นำไปเป็นแบบอย่างที่ดี และช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาถวายเก้าวัด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาลั่นฆ้องนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณการเปิดงานพิธีนะคะ แห่เทียนพรรษาเก้าวัดเขตหนองแขมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าประลัมพิธีนะคะ ขอเชิญทีมงานนะคะ ช่วยจัดสถานที่นะคะ ลั่นฆ้องและขอเรียนเชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ รวมถึงคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมนะคะ ได้ร่วมนะคะในพิธีลั่นฆ้องและถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เชิญทุกท่านเลยครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านพี่ชัยวัฒน์คุณกีติท่านกฤษณะท่านทั้งหมดเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนับพร้อมๆกันนะคะ และท่านประธานก็จะได้ลั่นฆ้องนะคะ สามครั้งเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ สำหรับพิธีเปิดนะคะ พิธีแห่เทียนในวันนี้นะคะ